ไว้เห็นพวกระบบนะ โอเค นี่นะครับไอ้นี่ก็คือนกอันนี้ผมจะประกอบกลับนะ ไอ้นี่ระบบการทำงานของเขาจะไม่เหมือนกับสมิธนะครับสปริงตัวนี้ก็จะใหญ่สปริงตัวนี้เอาไว้ดันเป็นสปริงไกนะครับสปริงขึ้นไกแล้วก็สปริงตัวนี้ เอาไว้ดันตัวล็อกโม่นะครับตัวล็อกโม่เขาก็จะไม่เหมือนกัน เขาจะไม่ถ้าเป็นสมิธเขาก็จะทำแบบสปริงแนวนอนนะครับอันนี้เขาก็จะทำแบบสปริงเหล็กม้วนเป็นแหนบนะครับอันนี้เขาพัฒนามาใหม่นะครับทีนี้ในการที่เราจะใส่นกนะครับให้เราง้างมา เหนี่ยวไกมาครึ่งหนึ่งเหนี่ยวไกมาครึ่งหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆจับยกขึ้นมาแบบนี้ จับยกขึ้นมาแบบนี้